ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งที่หน้าร้านของเรานะคะเพื่อน นี่อยู่ในกระถางผสมปูนนะคะเพื่อน กระถางนี้เราใช้ได้หลายรุ่นแล้วนะคะ เราก็เอาผักมาปลูกหลายอย่างแล้วนะคะเพื่อน แล้วเราก็ไม่ได้ เปลี่ยนดินเลยนะคะเพื่อน เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ นี่นะคะ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ เพื่อนเราก็ได้รดน้ำอย่างเดียวนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะเพื่อน อันนี้เราก็มีผักปังนะคะ ที่เราซื้อมาทำกับข้าว แล้วเราก็เอามาปักชำไว้นะคะ เขาก็เริ่มแตกแขนงแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะปลูกในกระถางผสมปูนนี้เลยนะคะ ให้อยู่กับกวางตุ้งเลย เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน พอดีถ้ามีพื้นที่ว่างเราก็ ปลูกได้ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมันพี่ต้อมนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรง ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคนไม่มีพื้นที่ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดาวนะคะ ที่เราปลูกไว้นานแล้วนะคะเพื่อน ตอนนี้ดาวเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เราก็อยากจะตัดทิ้งนะคะเพื่อน แต่ว่าเราเก็บไว้ดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะโตแค่ไหนนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ ที่เราได้ปลูกในกระถาง อันนี้เราก็ใช้วิธีปลูกในกระถางเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ย้ายนะคะเพื่อน เราก็เอามาลงใน กระถางใหญ่นี้ไว้นะคะ ปลูกกับมะเขือเทศ ใช้พื้นที่ให้คุ้มนะคะเพื่อน ก็มีผักสลัดนะคะ กินโอ๊ก แล้วก็มีขึ้นช่ายด้วยนะคะ มีอะไรเราก็เอามาลงลงรวมกันไว้นะคะ ก็รอลุ้นนะคะเพื่อนมะเขือยาวมันพี่ต้อม อันนี้ก็เป็น กระถางขึ้นช่ายของเรานะคะ ที่ที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อนแล้วเราก็เอาหอมแดงมาลงนะคะ ตอนนี้หอมแดงก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน เริ่ม เริ่มเก็บกินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักปังที่เราเอาเมล็ดมาลงนะคะ อยู่ในกระถางเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ผักสลัดนะคะที่เราเอามาโรยๆไว้ เดี๋ยวเราก็ค่อยแยกนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าเคลนะคะ หกสิบบาท อันนี้ก็เป็น ผักคะน้าเคลของเราที่เราปลูกไว้ นานแล้วนะคะเพื่อน แล้วเราก็ เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน